คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งใน EP ที่ 12 กับเลขแม่นๆของอาจารย์พี เลขของแอดนายและเอตทัตคะ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับแนวทางของเอตทัตคะ งวด 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา เลขล่างให้มาทางเลข 73 75 กับ 97 แต่ก็ไม่มี 17 บนฟ้าให้ 06 แต่ว่าเลขออก 16 นะคะ น่าเสียดายสุดๆ แต่ในงวด 16 เมษายนงวดก่อน ปังทั้งบนและล่าง มาทั้งเลข 97 กับ 89 เลยค่ะ เอตทัตคะจะกลับมาปังในงวดนี้ได้ไหม ก็มาลุ้นกันเลยกับแนวทางงวด 16 พฤษภาคม เลขเด่น 3 ตัวบน ให้เน้น 509 รอง 519 2 ตัวล่าง มีเลข 47 กับ 48 ถ้ามองเด่นเน้น 4 ก็จะไปตรงกันกับแนวทางเลขใบฟ้าพารวยของอาจารย์กรกาลสินธุ์เลข 2 ตัวที่ตรงกันเลข 47 ค่ะสำหรับเลข 509 จะตรงกันกับทั้งอาจารย์ปรีชา แอดยุทธพาโชค และคุณหญิงงามใจเลยนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าเลขของเอตทัตคะจะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ไปต่อกันกับแนวทางของแอดนายงวดที่ผ่านมา 2 พฤษภาคม แนวทางของแอดนายจับคู่หลุดไป แต่ว่าเลขวิ่งมาเลข 6 นะคะ งวด 16 เมษายน ก็มาทั้งบนและล่าง เข้าทั้ง 79 กับ 89 เลยค่ะ งวดนี้จะเป็นยังไงก็มาลุ้นกันเลยกับแนวทางงวด 16 พฤษภาคม แอดนายเลขเด่นให้ 8 กับ 9 2 ตัวเด่นมี 83 84 85 87 93 94 95 กับ 97 ถ้าวางเด่น 8 ก็จะไปตรงกันกับแนวทางของแอดสุดปังกับอาจารย์บุญรอดพารวย มีเลข 85 กับ 78 ตรงกับแอดสุดปัง เลข 83 กับ 85 ตรงกับอาจารย์บุญรอดสำหรับเลขเด่น 9 ก็จะตรงกันกับคุณหญิงงามใจ เลข 93 95 กับ 97 นะคะ และยังไปตรงกันอีกกับหลายๆสำนักเลยค่ะ ก็มาลุ้นกันว่าเลขของแอดนายจะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกันกับแนวทางของอาจารย์พี 2 พฤษภาคมงวดที่ผ่านมาก็ปังสุดๆ มาทั้ง 61 กับ 71 เลข 61 กับ 71 อาจารย์ให้เป็นเลขล่าง 71 ก็มาล่างเลยนะ แต่ว่า 61 ไปเข้าบนฟ้าเลยค่ะ งวดนี้จะมาทั้งบนและล่างอีกไหมก็มาลุ้นกันเลย กับแนวทางงวด 16 พฤษภาคม อาจารย์พี บนให้ 28 38 68 กับ 98 ล่างมี 34 35 37 กับ 97 เลข 97 ก็มีหลายสำนักให้มาตรงกันเลยค่ะ มีแอดเสรี อาจารย์กฤษดา แอดนุช แอดวิมล คุณหญิงงามใจ และก็ยังตรงกับยออินเตอร์พารวยด้วยนะคะ มาลุ้นกันว่าเลขของอาจารย์พีจะมาทั้งบนและล่างอีกในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ และขอบคุณสำหรับการรับชม การกดไลค์และกดติดตามนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ